สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มาติดตามข่าวกีฬากันในช่วงนี้นะครับ ก่อนที่จะไปดูความพร้อมเรื่องของกีฬาทีมชาติไทยนะครับที่มีลงแข่งกันหลายรายการ
ครับ
มาดูเรื่องของวันสุดท้ายของกีฬาแห่งชาติครับครั้งที่ 49 ครับทัพนักกีฬากรุงเทพมหานครครับครองเจ้าเหรียญทองได้ตามคาดติดตามรายงานพิเศษได้ครับ
ขอบคุณครับกีฬาแห่งชาติครั้งที่ 49 จันเกมเดินทางมาถึงการชิงชัยวันสุดท้ายแล้วนะครับทัพนักกีฬาจากเมืองหลวงครองเจ้าเหรียญทองครับ วันสุดท้ายของจันเกมชิง 18 เหรียญทองนะครับเริ่มกันที่สนุกเกอร์ 6 แดงรอบชิงเหรียญทองระหว่างพงศกรจงใจรักหรือท็อปจันนักสอยคิวเจ้าถิ่นเจอกับสุชาติภูคังจากสุพรรณบุรีคู่นี้สูสีผลัดกันชนะจนเสมอกันที่ 4-4 เฟรมต้องตัดสินจนถึงเฟรมที่ 9 และเป็นสุชาตินะครับที่ออกคิวแม่นยำเอาชนะไป 45-17 คว้าเหรียญทองสุดท้ายในชนิดกีฬาบิลเลียนสนุกเกอร์ ฮอกกี้ในร่มทีมหญิงนะครับเป็นการรีแมตช์คู่ชิงครั้งที่แล้วระหว่างชลบุรีพบกับสระบุรีปรากฏว่าแชมป์เก่าชลบุรีสามารถป้องกันแชมป์เอาไว้ได้อีกสมัย หลังจากในรอบชิงชนะเลิศทำคะแนนเอาชนะสระบุรีไป 4-1 ส่วนทีมชายสุพรรณบุรีอันดับ 3 จากกีฬาแห่งชาติครั้งที่แล้วสร้างเซอร์ไพรส์ล้มแชมป์เก่าอย่างสระบุรีโดยในรอบชิงชนะเลิศสู้กันสูสีนะครับจบ 3 พีเรียดเสมอกันที่ 2-2 ก่อนที่สุพรรณบุรีจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ในการดวลที่จุดโทษ 5-3 แฮนด์บอลชายหาดทีมหญิงรอบชิงชนะเลิศกรุงเทพมหานครแชมป์เก่าพบกับอุบลราชธานีทั้งสองทีมขนนักกีฬาทีมชาติลงสนาม เกมเป็นไปอย่างสูสีนะครับเสมอกัน 1-1 พีเรียดต้องตัดสินด้วยการดวลชูตเอาท์ปรากฏว่าสาวอุบลที่คุมทีมโดยแวนวรรณพันธ์โค้ชทีมชาติยิงแม่นกว่านะครับเอาชนะไปโค่นแชมป์เก่าคว้าเหรียญทอง ยิงธนูประเภททดกำลังบุคคลชายระยะ 18 เมตรรอบชิงชนะเลิศแข่งขันกัน 5 เซต เซตละ 3 ดอกรัตนดนัยวงฐานะจากจังหวัดแพร่ดวลกับพีรพัฒน์รัตนพงเกียรติจากระยอง นักยิงธนูทั้งคู่นะครับผลัดกันยิงทำคะแนนนำครบ 5 เซตเสมอกัน 145-145 ต้องตัดสินด้วยการยิงชูตออฟคนละ 1 ดอกทั้งคู่ยิงได้ 10 คะแนนเท่ากันแต่รัตนดนัยยิงเข้ากลางเป้ามากกว่านะครับเฉือนเอาชนะคว้าเหรียญทองไปครองและเป็นเหรียญทองแรกของจังหวัดแพร่ในจันเกมตารางเหรียญรางวัลรวม ส่วนประเภททดกำลังบุคคลหญิงนะครับรอบชิงชนะเลิศคู่ชิงเป็นการดวลกันเองของสองสาวโรบินฮูดจากเมืองหลวง ระหว่างชนิดาภาพลศรีกับณชนกแก้วบุญสมรุ่นพี่ ปรากฏว่าชนิดาภานะครับยิงได้แม่นกว่าจบ 5 เซตเอาชนะไป 149 ต่อ 140 คะแนนกรุงเทพมหานครคว้าไปทั้งเหรียญทองและเหรียญเงิน ส่วนดาวเด่นจันเกมวันนี้นะครับไปชมเรื่องราวความมุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมอย่างหนักทำให้จินนิพาเสวตบุตรผงาดแชมป์เทเบิลเทนนิส 2 รายการใหญ่ของประเทศไทยละครับ
ก่อนมาแข่งขันในกีฬาแห่งชาติจันเกมส์น้องบัวจินนิพาเสวตบุตรนักกีฬาเทเบิลเทนนิสทีมชาติสามารถล้มพี่สาวสุธาสนีมือหนึ่งทีมชาติคว้าแชมป์หญิงเดี่ยวประเทศไทยในปีนี้มาสดๆร้อนๆดาวดวงใหม่ทีมชาติไทยวัย 27 ปีพกความมั่นใจเต็มเปี่ยมมาที่จันทบุรีเป้าหมายอยู่ที่เหรียญทองโดยในรอบชิงชนะเลิศน้องบัวเจอกับนันทพัฒน์โกละอดีตเยาวชนทีมชาติจากกรุงเทพมหานคร และน้องบัวไม่ทำให้กองเชียร์ผิดหวังตบเอาชนะไปได้ 4-1 เกมคว้าแชมป์หญิงเดี่ยวกีฬาแห่งชาติครั้งแรกในชีวิตหลังจากปีก่อนอกหักได้เพียงแค่เหรียญเงิน จินนิพาเสวตบุตรบอกว่าความสำเร็จในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาล้วนแล้วเกิดจากการทุ่มเทฝึกซ้อมอย่างหนัก ส่วนแผนงานในปีหน้าจะยังคงทำงานหนักพัฒนาตัวเองต่อไปเพื่อเป้าหมายเหรียญทองซีเกมส์
ก็เหมือนเป็นการฝึกซ้อมในตัวด้วยค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องเหมือน แข่งมีทัวร์นาเมนต์แข่งแมตช์ต่อๆไปด้วยอะไรเงี้ยก็โฟกัสกับการฝึกซ้อมค่ะ เพราะว่าถ้าเราเหมือน ฝึกซ้อมดีอะไรเงี้ยผลการแข่งขันก็จะดีด้วยอะไรเงี้ย ก็มีความกดดันนิดนึงค่ะ เพราะว่าไม่เคยแบบว่า เหมือนขึ้นมาอยู่สูงกว่าพี่อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ ปีหน้าก็ เหมือนมีซีเกมนี่ค่ะ ก็หวังเหรียญทองซีเกมอยู่แล้วค่ะ จุดมุ่งหมายสูงสุดก็คือแน่นอนว่าเหรียญโอลิมปิกค่ะ ยังไม่ได้ ครั้งที่แล้วก็เหมือนตกรอบ8ที่โอลิมปิกค่ะ
ส่วนเป้าหมายสูงสุดในชีวิตน้องบัวอยากคว้าเหรียญรางวัลโอลิมปิกหลังจากครั้งล่าสุดตกรอบ 8 ทีมสุดท้าย โดยก่อนจะไปถึงจุดนั้นจินนิพาขอสร้างผลงานขยับอันดับโลกและเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้พร้อมที่สุดสำหรับเวทีใหญ่ที่รออยู่ในเส้นทางข้างหน้าทีมข่าวกีฬารายงานครับ
ในส่วนของพิธีปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการจะมีขึ้นที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรีเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปช่วงนี้กลับไปยังสถานีครับ
ก็ขอบคุณคุณเมธีฉิมจิ๋วด้วยนะครับ มาดูสรุปเหรียญครับนี่ไม่อ่านรายกลุ่มเลยฮะกรุงเทพมหานครครับกวาดไป139เหรียญทอง139เหรียญเงินแล้วก็133เหรียญทองแดงนะฮะทั้งเหรียญเงินเหรียญทองนี่ก็มากกว่าเหรียญทองของหลายจังหวัดเลยนะครับ
ครับ ครับ ถูกต้อง
ชลบุรีอันดับ2ครับ55เหรียญทอง50เหรียญเงิน63เหรียญทองแดง จันทบุรีครับเจ้าภาพก็ถือว่าผลงานใช้ได้เลยครับ52เหรียญทอง30เหรียญเงิน36เหรียญทองแดง ตามมาด้วยจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ30เหรียญทอง25เหรียญเงิน39เหรียญทองแดงแล้วก็เชียงใหม่ครับ26เหรียญทอง37เหรียญเงินแล้วก็54เหรียญทองแดงครับ